ค่ะสิริสาระนิยมค่ะ ที่สวนก็จะเป็น มังคุด ที่กำลังติดผลนะคะ เสียหายกับลองกอง แล้วก็ คือมังคุดที่กำลังติดผลคือเราเข้าไปทำอะไร คือเข้าไปให้น้ำหรือว่าพ่นยาไม่ได้เลย
ชาวบ้านอำเภอบ่อไร่เดือดร้อนหนัก ปัญหาช้างบุกรุกที่ทำกิน ร้องนายอำเภอให้ช่วย หามาตรการช่วยแก้ไขและผลักดันช้างออกนอกพื้นที่ครับ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกา วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ห้องประชุมชั้นสอง ที่ว่าการอำเภอบ่อไร่ นายภาณุวัฒน์ พุทธเกสร นายอำเภอบ่อไร่ เป็นประธานในการประชุมหารือ เรื่องช้างบุกรุกที่ทำกินของราษฎร หมู่ ห้า บ้านอินทนิน ตำบลหนองบอน อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด มีผู้เดือดร้อนเข้าร่วมประชุมจำนวน สามสิบ ราย โดยมีนายอดิศักดิ์ ทิพยกุล หัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้ว เกษตรอำเภอบ่อไร่ ปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอบ่อไร่ กำนัน และผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมประชุม นายภาณุวัฒน์ พุทธเกสร นายอำเภอบ่อไร่ กล่าวภายหลังการประชุมว่า จากข้อสรุปในที่ประชุม ชาวบ้านเดือดร้อนในหลายๆด้าน จากปัญหาช้าง ยกพวกลงมายังบริเวณที่ฝังศพช้าง เมื่อครั้งเหตุการณ์ช้างป่าในโขลง แย่งชิงความเป็นใหญ่ เนื่องจากอยู่ในช่วงการผสมพันธุ์และแย่งอาหารในพื้นที่ และเกิดการสู้กัน จนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ที่บริเวณหมู่ ห้า บ้านอินทนิน ตำบลหนองบอน และชาวบ้านได้ฝังศพช้างไว้บริเวณนี้ แต่เมื่อช่วง สามถึงสี่ วันที่ผ่านมา มีโขลงช้างจำนวนมาก มาวนเวียนยังบริเวณที่ฝังศพช้าง ทำให้พืชสวน พืชไร่ของชาวบ้านเสียหายเป็นจำนวนมาก เช่นปัญหาผลผลิตทางภาคการเกษตรเสียหาย มีความหวาดกลัวในการประกอบอาชีพ ผลผลิตที่กำลังผลิดอกออกผลเสียหาย เนื่องจากไม่กล้าเข้าไปทำการเกษตร วัสดุอุปกรณ์การเกษตรเสียหายจากการถูกช้างเหยียบ เช่นท่อน้ำ สปริงเกอร์ ถังน้ำ ด้านประชาชนอยู่กันแบบหวาดผวา กลัวถูกช้างทำร้าย ซึ่งหลังจากสรุปข้อมูลแล้วทางอำเภอบ่อไร่จะเร่งหาทางแก้ไขและเยียวยาผู้เสียหายทางภาคการเกษตร และหาทางขับไล่ช้างออกนอกพื้นที่ต่อไปครับ
เมื่อวานนี้ผมได้รับแจ้งข่าวสารจากทางกำนันตำบลหนองบอนเกี่ยวกับกรณี ชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณที่ เมื่อวันเสาร์ได้ช้างได้ต่อสู้กันแล้วก็เสียชีวิต ได้มีช้างลงมา ทำความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านคือทำลาย ต้นมังคุดนะครับในบริเวณนั้น ซึ่ง ผมก็เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ผู้ที่ได้รับผลการผลกระทบจากช้าง แล้วมาคุยกันเพื่อจะหาแนวทาง เบื้องต้นในการดำเนินการซึ่ง ในในในณตอนนี้เนี่ยเท่าที่ได้รับแจ้งก็คือ การลงมาของช้างในครั้งนี้ค่อนข้างจะผิดปกติจากทุกๆครั้งที่ผ่านมา เหมือนกับว่าช้างเนี่ย มามา มาทำ มาเยี่ยมเพื่อนที่ที่เสียชีวิตนะฮะเหมือนกับว่าได้ได้สาบหรืออะไรเนี่ยคือ ลงมาเป็นจำนวนค่อนข้างค่อนข้างเยอะแล้วก็บ่อย ถี่แล้วก็มาลักษณะว่า พยายามตัดลานตัดทำลายต้นไม้ต้นมังคุดที่อยู่ในบริเวณนั้นให้ให้ล้มเพื่อปรับเป็นลาน โล่งนะฮะก็ก็เลยต้องรีบหาทางคุยกันในระดับอำเภอก่อนครับผม